ช่วยด้วยช่วยด้วย สุนัขที่บ้านป่วยไม่มีแรงทำยังไงดี สุนัขที่บ้านหนูตัวหนึ่งมีอาการแขนขาอ่อนแรง กินอะไรไม่ค่อยได้ เดินเดินอยู่ก็เซล้มหัวใจเต้นแรง มีขี้ตาเยอะและเปียกเต็มไปหมด ตอนแรกก็มีอาการหนูพาไปหาหมอ อาการไม่ดีขึ้น และตอนนี้เสียชีวิตแล้ว สุนัขอีกสองตัวก็เกิดอาการแบบนี้ ควรจะทำยังไงดี คำตอบจากคุณหมอ จากอาการที่กล่าวมามีแนวโน้มจะเป็นโรคไข้หัดสุนัขนะครับ แต่ควรได้รับการตรวจสอบยืนยันซะก่อนโดยสัตวแพทย์ ทีนี้ถ้าเป็นโรคนี้จริงๆ ก็ต้องบอกว่าโรคนี้เป็นโรคเชื้อไวรัสที่ติดต่อกันได้ทางสุนัขง่ายมากๆเลย เพราะสามารถติดต่อได้ผ่านทางอากาศ หรือผ่านทางมือ เข้าของเครื่องใช้ที่ไปสัมผัสร่างกาย หรือสิ่งคัดหลั่งของสุนัข สุนัขที่เป็นโรคนี้จะแสดงอาการหลังจะติดเชื้อประมาณ เจ็ด วัน โดยจะมีอาการทางระบบทางเดินหายใจ เช่น ไอจาม มีน้ำมูก มีขี้ตาเกลอะ บางตัวจะแสดงอาการทางระบบประสาท เช่น ขาหลังอ่อนแรง เป็นอัมพาต หรือชักได้ การรักษาทำได้โดยการประคองอาการไปก่อนนะครับ โดยอาการของทางระบบทางเดินหายใจนั้น ทางสัตวแพทย์จะให้ยาปฏิชีวนะสำหรับจัดการเรื่องของการติดเชื้อแบคทีเรียแทรกซ้อน อาจจะมีการพ่นยาให้น้ำเกลือไปด้วย โดยขึ้นอยู่กับภาวะขาดน้ำและภาวะอื่นๆของสุนัขตัวนั้น สุนัขบางตัวอาจตอบสนองต่อการรักษาได้ดี แต่บางตัวก็อาจเสียชีวิตจากระบบทางเดินหายใจล้มเหลว หรือเสียชีวิตจากอาการทางระบบประสาทได้นะครับ หลังจากฟื้นตัวแล้วนะครับ อาการเหล่านี้สุนัขก็ยังสามารถแพร่เชื้อไปสู่สิ่งแวดล้อมต่างๆได้ โดยมักมีระยะเวลาประมาณ สอง เดือนหลังจากการฟื้นตัว และอาจจะแสดงอาการทางระบบประสาทได้ หลังจากที่ฟื้นตัวจากการป่วยครั้งแรกไป เป็นระยะเวลาประมาณสัปดาห์หรือหลายเดือนเลย วิธีการป้องกันที่ดีที่สุดคือการฉีดวัคซีนนะครับ ต้องฉีดวัคซีนไข้หัดก่อนที่จะมีโอกาสไปสัมผัสเชื้อเหล่านั้น และทำการแยกเลี้ยงสุนัขที่ป่วยออกจากสุนัขที่ไม่ได้เป็นนะครับ แนะนำให้หายาแอนตินอลและแคลเฟกมาช่วยบำรุงระบบประสาท และช่วยในการฟื้นตัวของสุนัขที่เป็นโรคหัดได้นะครับ ทำให้เขากลับมาแข็งแรงอีกครั้ง ด้วยรักและหวังดีวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ